กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI นะครับร่วมแถลงสถานการณ์ทางสังคม ประเด็นวิกฤตเด็กเกิดน้อยผลกระทบต่อสังคมไทยเรื่องนี้เป็นอย่างไร วันนี้ผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS มาเล่าให้ฟังนะครับคือปัจจุบันนี้เนื่องจากพบว่าประเทศไทยมีเด็กเกิดใหม่ลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องครับสวนทางกับการเพิ่มของจำนวนผู้สูงอายุ โดยในปี 2565 มีเด็กเกิดใหม่เพียง 500,000 กว่าคนนะครับถือว่าเป็นอัตราการเกิดที่ต่ำที่สุดในรอบ 71 ปี ซึ่งอัตราการเกิดที่ลดลงจะส่งผลต่อการขาดแคลนแรงงานในอนาคต รวมทั้งเกิดภาวะพึ่งพิงวัยแรงงานที่เพิ่มสูงขึ้น โดยคาดการณ์ว่าในปี 2583 หากอัตราการเกิดยังคงลดต่ำลง สัดส่วนวัยเด็กจะมีเพียงร้อยละ 13.3 ในขณะที่วัยแรงงานลดลงเหลือร้อยละ 55.5 และสัดส่วนวัยสูงอายุนะฮะสูงถึงร้อยละ 31.1 และการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะครับประกอบกับปัจจัยทางเศรษฐกิจถือว่าเป็นสาเหตุสำคัญ ที่ส่งผลให้ประชาชนทั่วไปชะลอการมีบุตร ซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับอาจเป็นตัวเร่งให้การเกิดน้อย และการลดลงของประชากรไทยเร็วขึ้นนะครับ อัตราการเกิดส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มของผู้มีรายได้น้อยครับซึ่งเด็กเกิดใหม่ใน 1,000 วันแรกทางการแพทย์ถือว่าเป็นมหัศจรรย์ 1,000 วัน นับเป็นวัยทองคำที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างเต็มที่นะครับโดยโครงการเงินอุดหนุนเด็กเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับเพื่อช่วยเหลือเด็กในครอบครัวยากจนเดือนละ 600 บาท ซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน ได้ดำเนินการมาเป็นปีที่ 7 นะครับมีเด็กเข้าร่วมโครงการประมาณ 2 ล้านกว่าคน ดังนั้นสังคมควรมีการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีเป็นมิตรต่อเด็ก และเปิดโอกาสให้ครอบครัวมีความพร้อมในการดูแลเด็กเล็ก รวมถึงการสร้างสภาพแวดล้อมอื่นๆ ให้เอื้อต่อการพัฒนาที่สมวัยด้วยนะครับ